สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับพระเพียวนะจ๊ะ เราอยู่กันกับลองเล่นค่ะ ก็แน่นอนนะ วันนี้เพียวเนี่ยก็มีเกมนะคะ เอามาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะ เออ วันนี้เราอยู่กับเกม Kingdom of Hero นะคะ ก็จะเป็นเกมแนวแบบ เฮ้ย ทุกคนมันเป็นแบบ tactic อะเออ tactic RPG อะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าใครที่ชื่นชอบเกมแนวแบบว่าวางแผนการรบอะไรพวกเนี้ย เออ แบบมันจะเดินตามเป็นแบบช่องตารางอะทุกคน นึกออกไหมนึกไม่ออกใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเพียวพาทุกคนไปดูหน้าเกมดีกว่านะ เออ เราจะได้แบบ เฮ้ย มาดูกันว่า เฮ้ย ข้างในเกมเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วหน้าตาเป็นแบบไหนนะ เออ อ่ะ อันนี้เป็นหน้าตัวเกมนะคะ จริงๆเพียวเล่นไปแล้วส่วนหนึ่งนะ แบบเป็นส่วนเล็กๆอยู่นะ ก็เอ่อแรกเริ่มเดิมทีตอนเข้าเกมมาแรกๆเนี่ยเขาก็จะมีสตอรี่ story เล่าเรื่องเกริ่นนำเราเล็กน้อยนะคะ เออ ก่อนที่จะเข้ามาในเขาเรียกว่าอะไรฟังก์ชันของการแบบเข้าไปสู้อย่างเงี้ย เออ สอนเราจัดธงจัดทีมอะไรอย่างงี้นะ ก็ข้างในตัวเกมเนี่ย ภาพก็จะเป็นสไตล์แบบว่าอนิเมะอะทุกคน เออ เหมือนที่ทุกคนเห็นเลยนะ เออ นี่มีระบบแบบฮีโร่ฮีโร่มี rune นะคะ มี achievement มี guild นะ มี costume ก็คือพวกเสื้อผ้าเนี่ย ที่แน่ๆคือเกมใดๆที่มีการจัดทีมไปสู้นะคะ เกมนั้นๆจะต้องมีกาชาเว้ยทุกคน นี่ เออ อันนี้ในส่วนของกาชาตอนที่เรากดเข้ามา เอ้ยไม่ใช่กดเข้ามาฟรี <laughs> กดเข้ามาครั้งแรกเนี่ย คือเขาเนี่ยก็จะให้เรา random ฟรีรอบนึงบอกว่า เออเอาไปตัวนึงกรุบกริบอะไรอย่างงี้ เออ เราก็จะวัดแต้มบุญนิดนึง แต่อันนี้คือเขาให้เป็นแบบว่า standard แบบ basic อะไรพวกนี้เนี่ย เหมือนของอันเนี้ยทุกคนเขาก็จะบอกว่า เฮ้ย พอกดแล้วเนี่ยมันจะได้เออดาวอยู่ที่หนึ่งถึงสามดาวนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็จะมีแบบฮีโร่มันก็จะมีธาตุของเขา แล้วพวกเนี้ยก็จะมีธาตุน้ำธาตุไฟนะ แล้วก็ เออสีเขียวอะ สีเขียวเราจะเรียกว่าพืชดีไหม <laughs> เออ ตระกูลแบบพวกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ต้นไม้ใบหญ้าอะไรอย่างเงี้ย เออ นึกออกไหมนึกออกใช่ไหม ได้มาเป็นสองดาวจ้า ทำไมรู้สึกเหงาแปลกๆ <laughs> แต่อย่างว่าเนาะของฟรีเนาะก็ทำใจนะ เออ ไม่เป็นไรเว้ย
アーサー、
หรือไม่เราก็อาจจะต้องบอกว่าปั้นดินให้เป็นดาวอะไรอย่างเงี้ยถึงจะ work
バリスターもあなたのように火の属、火属性の英雄は。
นี่ อันนี้เป็นระบบธาตุของเขานะคะ ก็จะแบบว่ามีน้ำ มีไฟ มีต้นไม้ใช่ไหม แล้วก็มีธาตุมืด แล้วก็ธาตุสว่างนะทุกคน เออ อ่ะ โอเคทุกคน แล้วก็ confirm ไปนะครับ
どの属性も有利不利が。続いて秘密結社。
อันนี้ก็จะเป็นแบบ quest นะทุกคน มันก็เหมือนกับว่า เฮ้ย เราเล่นผ่านตรงนี้ตรงนี้ไป quest ตรงนี้สำเร็จเงี้ย เออ พอเราแบบกด เอ้ย ไม่ใช่กดพอเราเล่น quest ผ่านเนี่ยเขาก็จะมีของรางวัลมาให้อะไรอย่างงี้
クエストを達成するとさまざまな報酬が支給されます。
เออ อาจจะเป็นเงิน เป็นกาชา เป็นวัตถุดิบ เอย อะไรเอย อะไรอย่างงี้ เออ อะ ตรงนี้ทุกคนเห็นปะ คือแบบด่านอะมันจะเป็นแบบ เป็น mission mission ไปอะ เออ แบบเหมือนเดินตามล็อกอะ แล้วแบบแต่ละด่านเขาก็จะมีคะแนนบอกให้ว่าด่านนี้เราได้กี่ดาว นึกออกปะ ถ้าเกิดว่าเราทำเวลาได้ไม่ดี หรือว่าสมาชิกในทีมตายเยอะไป แล้วพวกนี้เราก็อาจจะได้แค่แบบ หนึ่งถึงสอง ดาวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตายหมดก็ไม่ผ่านอะไรอย่างงี้ เออเนี่ย ก่อนหน้านี้พิวเล่นได้สามดาวเห็นปะ นี่ นี่จัดทีมเข้าไปนะครับ ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามา แต่ว่าตัวเดิมเราดาวเยอะกว่า <laughs> ไม่เป็นไร มีสามก็ยังดีกว่ามีสองทุกคน
みんな、行くぞ。
damage มันอาจจะต่างกันอยู่ มา เนี่ยทุกคนข้างในอ่ะมันก็จะเป็นตารางตารางเว้ย เออ เป็นตารางแบบหกเหลี่ยม นี่จะเป็นฝั่งศัตรู เนี่ย เวลาเดินแต่ละก้าวอ่ะ เราก็ต้องแบบมีคำนวณคำนวณด้วยเด้อ จริงๆอ่ะมันมีเป็นระบบ auto นะ เออ แต่นี้เดี๋ยวเพียวจะยังไม่ไม่ไม่ auto ละกัน จะกดให้ทุกคนดูก่อน เนี่ย เราแตะที่ตัวน้องให้น้องเดิน เนี่ย เห็นไหมมันมันยังเดินมาไม่ถึงเรา ใส่เลย โอ้ย คือคนเนี้ยเป็น support damage ค่อนข้างน้อย ตีตัวนี้ได้ไหมวะ เออ แต่ตัวนี้อยู่ข้างหน้าเลยนะ โอ้ย โดนยิง ฟาด ฟาด เออ หุยมันเอามาตีเราเว้ย อุ้ย เราใส่เป็นเกาะ อุ้ย ไม่ตายว่ะ ตีมันถึงไหม เฮ้ย ถึง มีรูตรงกลางไง มันก็เลยเดินลำบาก มันจะเป็น turn ๆนะทุกคน ไม่ได้ว่ะ เราอยู่ที่เดิม ให้มันอะเดินมาหาเรา เอ้ย เบาไป ใส่เลย โอ้ย damage damage โคตรเบาเลย โอ้โห โอ้โห พระชั้น พระชั้น โอ้โห พระ พระเพียวโดนเยอะเนี่ย ฟาดเข้าให้ น้องต้องฮิวตัวเองแล้วแหละ น้องโดนไปเยอะ เออ แต่ฮิวไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ไม่เป็นไร เลเวลต้นๆ ไปไม่ได้ว่ะ อยู่ตรงนี้แล้วกัน พระโดนอีกแล้ว ไม่ควรไปยืนตรงนั้นนะ จริงๆ เออ โอ้ยติด cooldown ถอยเลย โอ้ย คือทุกคนอย่าไปเผลอแตะซ้ำที่ตัวละครนะ มันมันจะกลายเป็นว่าเปิดเกาะกันแล้วก็แบบว่าไม่เดินไปตีอะนึกออกปะเมื่อกี้มือเพียวลั่นเพียวจะแตะให้แบบเดินไปที่ตัวเฉยๆเฮ้ยระเบิดว่าเหมือนอารมณ์แบบติดคลีอะ
お疲れ様でした。
เลเวลก็อัพกันไป ในแต่ละด่านมันก็จะ drop แบบพวกของมาให้อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็มีระบบ rune นะจ๊ะ แต่ก่อนอื่นเราก็ไปดูฮีโร่ก่อน อันนี้คือฮีโร่ของเรา นี่คือตัวพระเอกของเรานะคะผม ฮีโร่จะมี stat ต่างๆ เห็นปะเออ คือแต่ละตัวแบบความสามารถมันจะไม่เหมือนกันไง นี่นี้คือเขาแบบมีให้ใส่ rune ด้วย เมื่อกี้เราได้แบบเป็นชิ้นส่วนเป็นเศษของ rune มาใส่นะครับ กดใส่ไป มันใส่ได้หกชิ้นนะ
ルーン装着に成功しま、ルーンは。
อ่ะ แล้วเราก็อัปเกรด rune ของเราได้นะครับผม อันนี้มันเพิ่ม เอช พี เห็นปะ บวกสิบหก
いいですね。
เลือดเราก็จะเยอะขึ้น
ルーンはセットです。
confirm ร้อย พอแล้วพอแล้ว อย่าบวกเยอะ เงินทองไม่ค่อยจะมี <laughs> อ่า อันนี้ก็เป็นแบบจดหมายนะ แน่นอนอะแรกเริ่มเดิมทีแบบต้นเกมมาของแจกเยอะนะ มากดรับของให้หมดด้วยนะ นี่แน่นๆนะ <gasps> ตัวใหม่ เหมือนได้ตัวใหม่เลยอะอ๋อ
光よりも強い闇の力を見せてあげる。
ตัวสีดาว ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา อันนี้เป็น energy นะคะ เออ การเล่นแต่ละครั้งอะทุกคนมันต้องใช้ energy ในการเล่นเด้อ อันนี้ตัวสามดาว ก็ไม่แย่นะ ตัวสองดาวเมื่อกี้เตรียมเอาทิ้งไปได้เลย <laughs> ยังไงอะตัวดาวเยอะอะทุกคนเบียร์สังเกตแล้ว ตัวดาวพูดดาวเยอะๆยังไงก็ก็ damage เยอะกว่า เออนึกออกปะอุ้ยกดใช้ได้เลยนะ กดใช้ไปเลยแล้วกัน ตัวไหนดีครับ ทุกคนตัวไหนดีครับอุ้ยแซ่บอะแต่แต่นางจะมีบอกด้วยนะว่าเป็นเวทเป็นอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้เหมือนเขาให้เราเว้ย พระแม่ไหมพระแม่ ไม่ค่อยชอบต้น ไม่ค่อยชอบแบบ พี่รู้สึกว่าฮิวไม่ต้องแรงมากก็ได้อะ อันนี้เป็นธาตุน้ำว่ะ เป็นเวทแล้วก็เป็นน้ำ อันนี้เป็นแท้ง ชอบตัวเนี้ย เออ ไม่รู้ว่าทำไมแต่ชอบตัวนี้อ๋อ
追い詰められた時の祈りは
น้องมาแล้ว กดใช้ไปเลย
絶望の始まりよ。
confirm ไปเลย อย่าไปกลัว เออ กดให้หมด รับหมด รับหมด อันนี้เป็นแบบ rune นะ เดี๋ยวเอาไปใส่ เดี๋ยวไปใส่ให้ตัวที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้ เออ อันนี้เป็นเหมือนแบบเมนูรวมนะ ยังกดดูไม่ได้นะตอนนี้นะ ไม่เป็นไร Kingdom Pass ก็มาว่ะทุกคน นี่ก็สำหรับแบบสายเปย์คนเติมตังค์ใช่ไหม อ๋อ Reward อี เอ็กซ์ พี สามสิบ ยังไม่ค่อยมีอะไรมาก อันนี้เป็นแพ็กเกจ ก็จะเป็นแบบซื้อของซื้อของ ฟังก์ชันเมนูก็เยอะใช้ได้อยู่นะ นี่ได้ตังค์ด้วย มากดรับของ บางทีนะพี่กดเข้ามาพวกนี้เพื่อมาเอาของฟรี <laughs> อันนี้จะเป็นอีเวนต์ของเขานะครับ เฮ้ย มันใช้ energy ในการแบบหมุนน่ะ เปลืองอะ ไม่เอา <laughs> มากดรับก่อน เออ มันมีกงล้ออะไรอย่างเงี้ย เนี่ย แต่พวกนี้มันจะมีของฟรีแจกด้วย ก็มากดรับด้วยนะ ไม่ค่อยอยากกดอะ มันแบบ เปลืองอะ นี่แรนดอม โอ้โห ได้เงินมา อ่ะ สักอันก็ได้วะ พอละ <laughs> พอละ กด กดแบบกรุบกริบกรุบกริบพอ อ่า เรียบร้อย ได้ของแล้ว อันนี้มีระบบคราฟของด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบพวก Daily Pack ก็เหมือนกับประมาณว่าวันนี้สุดพิเศษอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ขายของ <laughs> ตรงนี้เราได้ energy มาเยอะอยู่ เมื่อกี้เราไปกดเปิดมา นี่ น้องใหม่ใช้ไรกว่าเดิม เฮ้ย มันยังล็อกอยู่อะ เราจะใช้ได้ยังวะทุกคน อันนี้ตัวสี่ดาว ตัวสี่ดาวก็โอนะ เดี๋ยวต้องเอา เดี๋ยวต้องเอาไปลองไปสู้ดู เออ แล้วอันนี้เป็นระบบรูนนะ เนี่ยคือใส่รูนให้น้อง แต่พิวรู้สึกแบบ อยากใส่ให้ตัวแบบ อุ๊ย เราจะอัปเกรดเหรอ ขายได้ด้วยไม่เอาอ่ะ อันนี้มันเป็นของตัวดาวเยอะไว้ก่อนดีกว่า เรารู้สึกว่าต้องให้ตัวที่ใช่อ่ะ เออ อยาก อยากให้ตัวที่ใช่ อันนี้แบบเมื่อกี้เราไปเล่น quest มาอะไรมาใช่ไหม มันก็ เอ้ย ไม่ใช่เล่น quest ไปไฟมาอย่างเงี้ย เออ มันกดรับของได้ อันนี้เป็น quest หลัก
クエストを達成するとさまざまな報酬が支給されます。
กดรับของจ้า ล้อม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  อุ้ย มี ก็ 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 ก็แจกในระดับหนึ่งนะ กลางๆ ไม่ ไม่ได้ให้มาก แต่ก็ไม่ได้ให้น้อย อ่ะ อุ้ย เราได้ summon ฟรีอีกแล้ว ใช่ไหม สามร้อยเพชร แต่ตอนนี้เรามีแค่ร้อยเพชรเองนะ เนี่ยเห็นไหม ไม่พอ not enough นี้ แต่เราไม่อยากแบบไปกด คือจริงๆนะทุกคนเวลากด summon อะไรพวกเนี้ยเพียวอยากให้ทุกคนแบบรวมให้มันได้เยอะๆก่อนแล้วก็กดทีเดียวมากกว่า ไม่งั้นมันไม่คุ้ม เออ ไม่งั้นมันไม่คุ้ม ลองคำนวณดูแล้วเพียวเพียวว่ามันไม่ค่อยคุ้มเว้ย แบบกดทีละตัวโอกาสได้ตัวดาวเยอะๆมันจะน้อยกว่า เออ นี่ไม่ซื้อ <laughs> ป่ะทุกคน เมื่อกี้เราได้ฮีโร่ใหม่มา แต่เหมือนสองตัวนี้มันยัง เฮ้ย เราแบบ เพิ่มให้เขาได้นี่ไง เอามาย่อย อ๋อเพิ่มเวลเพิ่มเวลก็มา
あら、まだ足りないの？
ความเพิ่มเวล มีพวกสกง skill โอ้ยปลดล็อก ulti ไม่ได้ว่ะ มันก็เหงาเลยดิ มีเพิ่มดาว ใส่ rune อ๋อ อ๋อ มันใส่ได้แค่สองอันอยู่เลยว่ะ โอ้ยรูนมันซ้ำ ไม่ซ้ำนี่ว่ะ เฮ้ย ใส่ได้ยังครบนะเนี่ย
あら、まだ足りないの？
โอ้ย ครบเซต โอ้ตัวนี้ต้องดุอ่ะ ต้องดุอ่ะ จุดนี้คือ คือต้องดุจัดๆเลยอ่ะ อ๋อ มันเป็น ไม่ได้ ตัว ตัว ตัวฮิว ตัวฮิวก็ มันลงได้สี่ตัว แต่ที่เพียวรู้สึกว่าฮิวมันก็จำเป็นอะ รักพี่เสียดายน้อง ป่ะ ไปลองสู้กันดูดีกว่า เฮ้ย ลืมอัพเวลตัวนี้มา ไม่เป็นไร
みんな
เพียวว่าเราสู้ได้
行くぞ。
ไปเลยจ้า อ่า คืออันเนี้ยมันมันมันจะตียาวแบบเป็นเส้นตรงโดนสองช่องทุกคนคุ้ม เออโห ตีสี่ร้อยแรงโคตรคลอสเลยครับ โอ้ยยังแรงไม่พออืมตัวเนี้ยดุจัดเลย โอ้โหพระเอกเราก็เจ็บว่ะ โอ้โหฟาด หูฟาดอย่างนี้ดับดับชัวร์ ฟาดโคตรจะแรงเลย เฮ้ยดังมาละ ล้มไหมฟาดทีเดียวล้มไหมเออล้ม ฟาดทีเดียวล้มอ่ะโคตรเอาเรื่อง หูใส่บัฟโอ้ยมานามาเหลือๆฟาดมันเลยแม่ฟาดมันเออโอ้โหฟาดทีเดียวน็อกอ่ะ แรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจริงๆ โอ้โหตีเราแทบไม่เข้า critical ด้วยนะเออเป็น skill หมู่จะเป็นแบบเรียงสามจริงๆบางทีเวลาเราตีถ้าถ้าเราดูอะว่ามันแบบตีเป็นแบบ
ご褒美は何がいいかしら。
ระยะตีมันเป็นแบบ แบบไหนแบบกระจายรอบตัวตีไปเส้นข้างหน้าตีแบบขวางซ้ายเอยเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรอย่างเงี้ย เออ โอ้โหหลอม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  โอ้โห ตัวดาวเยอะนี่มันเด็ดจริงๆเลยอะทุกคน มัน hardcore มากเลยอะอุ้ยเงินเงินเราได้มาเยอะมากเลยเนี่ย โอ้โหแล้วเราแบบอัด rune ให้น้องไปเยอะอะเมื่อกี้อะคือแบบ เพียวไปใส่ให้เขาหมดเลยอะ
クエストを達成すると
นี่ complete หมดแล้ว
さまざまな報酬が支給されます。
สุดยอดได้สลามมาตัวหนึ่งอันนี้น่าจะเอามากินเอาไว้กินเพิ่มเวลอะส่วนใหญ่เขาไม่เอามาลงสนามสู้เท่าไหร่หรอก อืม เออก็เพลินดีนะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยระบบพวกเนี้ยมันมันต้องเล่นไปอีกสักพักใหญ่ๆหนึ่งเลยเออมันถึงจะเขาเรียกว่าอะไรอะเปิดให้ทุกคนดูได้นะเออแต่ว่าฟังก์ชันในเกมก็เยอะในระดับหนึ่งนะอันนี้ก็ไว้กินเพิ่มเวลนะเนี่ย เรามีตัวดาวเยอะอยู่ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้เราจัดทีมได้แค่แบบทีมละสามคนเนาะเออมาทุกคนก่อนไปมากด summon กันหน่อยดีกว่า เขาให้เราเติมตังค์ หนูไม่อยากเติมตังค์อะค่ะ กดทีละตัวมันจะแบบ เพียวกดได้ สี่รอบมั้ง เฮ้ย สี่ดาวก็โอนะ โอ้โห สงสัยต้องเอาพระเอกทิ้งแล้วอะ ออกมา โอ้โห สามดาวเหงาจัด ได้สี่ดาวมาตัวหนึ่งนะ ห้าดาวนี้น่าจะยาก สามดาวมารัวๆเลยจ้ะ ตัวสุดท้ายไม่พอ <laughs> เอาวะ ได้สี่ดาวมาตัวหนึ่งก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะ เออ ก็ถือว่ายัง ยังไม่กากเท่าไหร่ ถือว่าแต้มบุญเพียงแบบใช้ได้อยู่ เออ แต่จริงๆอะถ้ามีเวลาอย่างที่เพียบอกนั่งเก็บเพชรให้ครบสามร้อยแล้วค่อยไปกดทีเดียว ถ้าแบบมากดเนี่ยทีละสามสิบทีละสามสิบอย่างเงี้ยทุกคนบางทีมันไม่ได้แบบตัวแร่ๆกดเป็นก้อนใหญ่ๆบางทีมันได้แร่กว่าเว้ย โอ้โห อย่างเอาเลย อุ๊ย แต่แบบชอบ ชอบตัวห้าดาวของเรามากเลยอะ คือแบบเราชอบความที่เขาเหมือนกับประมาณว่า เออ เดี๋ยวกลัวแบบเธอจะแต้มบุญไม่ถึงกัน เราก็เลยให้เธอบอกว่ามาเลือกกันก่อน งี้ใช่ไหม เออ ว่าเธออยากได้ตัวไหน อยากได้สายไหน เป็นสาย sup สาย damage หรืออะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้เพียวเลือก เลือกเป็นสาย damage นะ เพราะเพียวรู้สึกว่า เอ้ย จริงๆอะ support เราก็พอมีอะไรอย่างเงี้ย แต่เอาจริงๆอะ บางครั้งอะการสู้อะ ถ้าเราดูศัตรูแล้วแบบ เราต้องคำนวณศัตรูอะทุกคนว่า เฮ้ย นี้ skill มันจะประมาณอย่างงี้ ควรมี support หรือควรแบบหนักๆ damage ไปเลย เหมือนทีมเมื่อกี้เพียวเน้นเป็นแบบว่าหนัก damage ไปเลย เอาตีแรงไว้ก่อนอะไรพวกเนี้ย เออ ก็ ก็ work เลยนะ เออ ก็ ก็ work ก็เคลียร์เกมไวอะไรพวกเนี้ย บางทีการที่เราบอกว่ามีตัว support ยื้อชีวิตกันไปชีวิตกันมาอย่างเงี้ย มันเกมมันจะยืด เออ อะ แต่ก็ แต่ก็ว้าวอยู่ เออ ส่วนตัวนะมองเกมนี้ก็ว้าวอยู่ คือภาพอะมันสวยเลยแหละ เออ ทุกคน ระบบต่างๆก็มีแบบมาครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบระบบ craft ของระบบกิลนะ ระบบแบบว่าโบนัส daily อะไรอย่างงี้ใช่ปะ มี summon ฮีโร่จัดทีมเข้าไปสู้นะคะ มีเพิ่มดาวให้ฮีโร่ของเราให้ ให้ เขาเรียกว่าอะไร ตัว summon ของเรานะ มีระบบใส่ rune นะ ที่จะเพิ่ม status ให้เราเพิ่มขึ้นอีกนะ เออ แล้วก็มีระบบกิลให้นะครับผม อันนี้เป็นแบบพวก พวก costume จริงๆมันไม่จะเรียกว่า costume ก็ไม่ได้นะ มันคือแบบตัวฮีโร่อะ เออ ฮีโร่ดาวเยอะอะไรพวกเนี้ย เออ เนี่ยเราต้องเก็บ เก็บไอ้ ไอ้เหรียญชุดเกราะเนี่ยให้ครบ ซึ่งเพียวว่ามันต้องหายากมากแน่ๆอะ เออ ถึงจะได้ตัวพวกนี้มา เนี่ยในหนึ่งตัวก็จะมีแบบสกง skill ของเขาด้วยนะ เออ ชุดจะต่างกันอะไรอย่างเงี้ย น่ารักน่ารัก เออ ถ้าใครชอบเล่นเกมแนวแบบ tactic อะ เออ ลองโหลดเกมนี้มาเล่นกันดูได้นะคะ เพลินๆ แล้วก็ที่สำคัญคือเกมนี้เนี่ยเขาเปิดให้บริการแล้วนะ บน สโตร์ไทยนะ เออ ทั้งในส่วนของ Android แล้วก็ iOS นะคะทุกคน เขาบอกว่าจริงๆอ่ะมันมีแบบพวกหมวด Arena Arena ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้พี่ยังไปไม่ถึง เออ แล้วก็จะมีแบบอารมณ์แบบปลุกพลังก็คือเพิ่มดาวให้น้องอะไรพวกเนี้ย เออ จัดทงจัดทีมสะสมฮีโร่กันไป ฮีโร่ก็ มีหลายแบบอยู่นะ เออ ลองดูลองดูนะคะ เป็นอีกเกมหนึ่งที่เพียวเนี่ยเอามาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูกันในคลิปนี้นะ เออ ก็แบบ ก็เพลินดี เออ ก็เพลินดี ส่วนตัวชอบชอบ character ตัวละครนะ ออกแบบมาสวย เออ อ่ะ โอเค ทุกคนก็คลิปนี้ยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ใครอยากจะ เฮ้ย ไปเล่นเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะ ส่วนตัวมองว่าไม่ได้เค็มไม่ได้เกลือนะ เออ เรา เรา เราค่อนข้างได้ตัวดีมาเยอะอยู่ แล้วก็ชอบความที่แบบว่าเข้ามาเล่นครั้งแรกแล้วแบบ เออ กลัวกด กลัวแต้มบุญน้อยจัดอะไรพวกนี้ไม่ได้ตัวห้าดาวเขาเลยให้สิทธิ์แล้วว่า อ่ะ เรามีคอลเลกชันห้าดาวให้เธออยู่กลุ่มเนี้ย เธออยากได้ตัวไหนเธอเลือกเลย อะไรพวกนี้จะเป็นสายไหน เป็นเวไหนเลือกได้เลย อะไรพวกเนี้ย เออ แบบไม่ต้องมาลุ้นอะ แบบเลือกเอง เออ ชอบชอบ อ่ะ โอเค ทุกคน ก็เดี๋ยวคลิปนี้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวป้าเพียวก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเพียวจะเอาเกมอะไรอ่ะเนี่ย มาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูได้ติดตามกันอีกเนาะ ส่วนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวแล้วก็ลาไปก่อนจ้า แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย